ไม่มีอะไรที่ฉันจะทำไม่ได้
ไอ้ปัญหาของที่ว่ากับพานเนี่ย
ด้วยใจมันมุ่งหมายเธอคนสำคัญ เหตุการณ์ที่เราได้เห็น รับรู้ใจกันและกัน น้ำตาไหลอาบใจฉันจะหยุดเอาไว้ ไม่มีอะไรให้เธอต้องคอยกังวล หน้าที่ของฉันทุกคนเพื่อเธอปลอดภัย จากทุกสิ่งที่เลวร้ายแม้ว่ามันจะอันตราย
นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราสู้เนี่ย นโยบายรถยนต์ในการต่อสู้
ชายชาติทหารกองทัพบกไทยพร้อมเพรียง
ในพื้น
เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ฉันจะขออุทิศตนด้วยสามัคคี แม้ต้องเหนื่อยจนอ่อนล้า อยากเห็นเธอเป็นสุขดี ในทุกที่ ที่มีฉัน เธอจะพ้นภัย ไม่มีอะไรต้องการเกินความรู้สึก ไม่น้อยไปสำหรับฉันเมื่อเธอยิ้มให้ แค่คำขอบคุณเท่านั้น
สวัสดีครับ รองผู้ร้อย5034นะของวัดยุปารามแล้ววันนี้ก็มาเยี่ยมพวกเรานะครับชกต.ของตำบลยุโป นะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด36คนเรียบร้อยหมดแล้วนะ วันนี้ก็มาเยี่ยมนะครับในยามค่ำคืน เนื่องจากมันมีหลายเรื่องที่จะต้องพูดกันนะครับ เรื่องแรกก็คือในเรื่องของภารกิจ นะครับภารกิจเนี่ยผู้พันเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้รับทราบแล้วนะเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผู้พันนะครับได้เข้าประชุมกับชกยะลาและได้แบ่งมอบภารกิจให้กับชกต.
เป็นสุขใจ
ที่นี่ นะครับ
ทหารกองทัพบกไทยฉันทำได้เพื่อเธอ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน ฉันจะขออุทิศตนด้วยสามัคคี แม้ต้องเหนื่อยจนอ่อนล้าอยากเห็นเธอเป็นสุขดี ในทุกที่
นะครับวันนี้พันมีเรื่องมีมา ชี้แจงพวกเรานะครับมาพบปะพูดคุยและชี้แจงเป็นการเพิ่มเติม ให้พวกเราได้ทราบนะครับก็คือในเรื่องของ พระไทยพุทธนะครับแล้วก็ ไทยมุสลิมนะครับเพื่อปกป้องคุ้มครองท่านให้มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งในการปฏิบัติงานฟันฝ่าอุปสรรคนะครับ
เธอจะพ้นภัย ไม่มีอะไรต้องการเกินความรู้สึก ไม่น้อยไปสำหรับฉันเมื่อเธอยิ้มให้ แค่คำขอบคุณเท่านั้นตัวฉันก็เป็นสุขใจ ทหารกองทัพบกไทยฉันทำได้เพื่อเธอ ฉันทำได้เพื่อเธอ